ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขวดนะครับ ผู้จัดรายการ Media Talk Battle ส่วนนี้ก็
เอกเทอร์โบ
เอเทอร์โบนครปฐมครับ วันนี้เนี่ยผมมาเยี่ยมเขาก็เป็นการส่วนตัวเพราะว่า ด้วยธุระด้วยแล้วก็ไม่ได้มานาน ต้องบอกว่าผมมาถึงแล้วตกใจอะเอ๋เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมมาผมจำได้เลยว่าบ้านนอกนะ
นอกครับช่างมันนอกเลย
กล้าพูดกล้าพูดเลยว่าบ้านนอกทำรถ
ในป่า
ในป่ากลางร่มทำ
ใช่ครับ
แต่ที่ผมยืนอยู่ในห้องเนี่ยเป็นเรียกว่าห้องรองรับลูกค้าอย่างดีมีแอร์เย็นๆขนลุกฮะดูแล้วตกใจ
ใช่ครับ
เพราะนะฮะนี่ที่ผมเห็นนี่คือถ้วย
ช่วย
ถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่านเอ๋ได้มาได้ยังไง
ก็แข่งเมื่อปีที่แล้วอ่าเป็น Open คอมเร็ว
Open ของมาเรโป ก็คือชนะเลิศประจำปีปีนั้น
ใช่ใช่ครับแล้วก็ถ้วยอ่า ถ้วยอะไรนะเรียกถ้วยถ้วยประจำปี
ถ้วยประจำปีด้วย
เอ่อถ้วยประจำปีด้วย
อ๋อนี่สนามที่ได้จากสนามบางกอกแบ็คอเวนิวของมวยที่สริวัฒนาเทียนเชียร์นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นรางวัลเกียรติยศ
ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวเอพูดถึงสิ่งที่เอทำตรงนี้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอถึงได้แบบขยับขยายและทำตรงนี้ขึ้นมา
ก็ช่วงก่อนที่ว่าเงียบหายไปอยู่พักหนึ่ง
ใช่ใช่หายไปพักหนึ่งเขาก็บอกเอออกทะเลบ้างเอแบบเบื่อเลิกทำซวยตลอดปีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่ครับก็คือช่วงนั้นอ่ะที่หายไปเพราะผมทำบ้านทำอู่ ให้เรียบร้อยคือเวลาลูกค้ารถมาทำกับเราเนี่ยรถป้ายแดงๆเนี่ยไปจอดตากแดดตากฝนอ่ะเป็นรถที่พี่รักไหม
รักดิ
อ่าแล้วผมเป็นคนรักรถและอย่างผมอ่ะอาชีพอาชีพเนี่ยรถแข่งอ่ะเป็นอาชีพที่ผมรัก
คือเป็นนักแข่งอาชีพ
ใช่ครับก็คือไม่ได้ทำเล่นๆครับคือ
มันอยู่ในเลือดเลย
ใช่ครับมันใส่เลือดนักสู้เลย
อืม
แล้วนี่ผมมาทำแบบห้องประกอบเครื่องคือติดแอร์ด้วยห้องประกอบเครื่องแล้วก็ห้องอะไรโชว์อะไรคือลูกค้าเขามานั่งก็ติดแอร์ คือ
เพราะว่าเท่าที่เท่าที่คุยกันกับเอเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยคือ มีทุกอย่างเอทำที่นี่หมดทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยครับ
ที่นี่คืออาณาจักรของเอเทอร์โบเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็มีทุกอย่างมีแท่นกลึงก็มีคืองานเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือจะไม่หลุดออกไปไหนเลย
ก็คือเอสามารถดูแลได้ทุกอย่างคุณภาพ
มีทุก ใช่ครับ คุณภาพทุกอย่างเลย คืองานโมงงานแปลงทุกอย่างอยู่ในนี้หมด
เนี่ยจะทางโทษนะกล้องลองดูนะนี่คือผลงานของเอนะด้านหลังนี่ก็คือผลงานนะฮะที่ที่ผ่านมามีป้ายมีถ้วยรางวัลเยอะแยะมากมาย
อ่าใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มีอะไหล่คุณเอใช่แล้วเจ
ก็มี
นี่ก็คือมีอะไหล่
อ่า มีอะไรทุกอย่าง
ตกแต่งซึ่งมันเป็นของ
ตกแต่ง
open นั้นเลยนะมีโค้งสปริงมี
ใช่ครับโอ อ่า
อะไรต่อมีอะไรมากมายเลยถังไนตรัส
ใช่ มีครบหมด
นี่ซื้อมาขายหรือยังไงให้เขาเช่าหรือเปล่ามันเยอะเงี้ย
ขายด้วยครับแต่ใช่ครับไม่ให้ผมไม่ให้เช่าครับ
ขายด้วย เดี๋ยวนะตะกี้บอกว่าที่นี่มีเกียร์เจอริโก้อยู่ประมาณสิบลูกได้ไหม
ไม่ถึงครับเจ็ดลูก
ไม่ถึงแต่เจ็ดลูกลูกละ
อ่าสองแสนไปปลาย
สองเอาตีว่าสามแสนเป็นสามยี่สิบเอ็ดสองล้านหนึ่งกองอยู่นี้แต่ไม่ใช่ใครเขาจะเข้ามาเอาง่ายๆนะฮะสองล้านหนึ่งกับนี่ฮะ
อ่าแสน
ตายครับ นะฮะโอเคเออยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆหรือลูกค้าอะไรยังไงบ้างฮะว่าว่าที่เออยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเอต้องการอะไรเออยากจะให้อะไรกับลูกค้า
ก็ลูกค้ารักการแข่งรถรักความแรงผมก็ entertain เต็มที่คือดูแลเต็มที่ ก็พูดง่ายว่าเข้ามาปุ๊บไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่มีกักเหมือนเดิม
ไม่มีไม่มีก็คือ
เพราะเอชอบพูดอยู่ผมจำได้แรงแบบไม่กัก
ใช่ไม่มีการครับก็คือพูดง่ายว่า ของถึงรถแรงแน่นอนแล้วอย่างคือ เลขเก้าอ่ะมาปุ๊บผมส่งให้ได้เลยเลขเก้าไม่ไม่ไม่
คืออู่นี้ส่งเลขเก้านะฮะเลขอื่นไม่มองเลย
ใช่ครับ ก็พูดง่ายว่าวีโก้ ที่ว่าใครทำว่าไม่แรงไม่แรงอ่ามาที่ผมผมส่งเลขเก้าได้เลย
โอ้
วีเก้าได้เลยครับถ้าไม่ถ้าไม่เห็นเก้าไม่ต้องจ่ายตังค์ผมด้วยวีโก้อะ
แต่ก็ แต่ก็ก็วิ่งไปแล้วนี่
วิ่งไปแล้วครับแล้วก็ดีแม็ก
คันแรกด้วย
ใช่คันแรกคันแรกของเมืองไทยวีโก้ที่วิ่งเก้า มันยังลงได้อีกครับเพียงว่า ยังไม่เอาเวลาเอาไปแค่นั้นเองยังลงอีกต่ำกว่าต่ำกว่า
แล้วเห็น
เก้าจุดเก้าหนึ่ง แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้เราต้องพิสูจน์ด้วยด้วยเวลาที่สกอร์ผู้ชมต้องพิสูจน์
ใช่ครับ แต่ผมหวัง หวังไว้ เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้า
ครับ
ไม่เชื่อนะฮะต้องดูอย่างเดียวผมก็เชื่อผู้ผู้ชมหลายคนก็ไม่เชื่อหรอกต้องตามไปดูฮะเอ๋วิ่งไหนต้องตามไปดู
ใช่ใช่ใช่ ใช่ต้องตามไปเชียร์
ถ้า เก้าจุดห้า เมื่อไหร่โดดหอมแก้มเลย
<laughs> คิดอะไรของผมมาเนี่ย
บ้า ทีนึงเอางี้นะเดี๋ยว
<laughs>
อ่าอีกนิดนึงเพราะว่าเห็นเอ๋ว่าเดี๋ยวปลายเดือนเอ๋จะไปต่างประเทศได้ข่าวมาอย่างนี้
ใช่ครับไปอินโดนีเซีย
ไปอินโดนีเซีย
ใช่ครับ
ไปทำอะไรเที่ยว
ไปทำรถครับรถแข่งวีโก้
ไปทำรถแข่ง
ใช่ครับก็คือเนี่ยเขาส่งรถอ่าส่งเครื่องวีโก้แล้วก็รถมาอีกคันหนึ่งคือมาทำให้ผมมาทำมาทำที่ผม
อือฮะ
อ่าผมก็ส่งเวลาเก้าเหมือนกัน
ส่งข้าวเหมือนกัน
ใช่ครับ
เอ๋ต้องไปด้วยใช่ไหมไปด้วย
ไปด้วยครับก็คือไปไปขับให้เขาแล้วก็คือไป อ่า service ให้เขา
ต้องบอกให้เขานิดนึงนะว่าเอ๋เป็นคนไทย
ผมเป็นคนไทยครับ
อาจจะไม่ต้องบอกว่าผมชื่ออะไร Who is your name บอก I'm from Thailand อะไรก็
ใช่ ก็เนี่ย ก็ล่าสุดเนี่ยอ่าอินโดนีเซียเพิ่งมามาเมื่อวัน สองวันที่แล้วเนี่ยคือมาเที่ยวอู่ผมเขาชื่อแทดดี้
แฮปปี้
อ่าเขามาจากอินโดนีเซียมาเห็นอู่ผมโอ้โหเขาบอก happy มาก
ดีมาก
ใช่ครับเขาบอกคือว่าเครื่องมือเยอะดี
เอาตังค์เอารถทิ้งเลย
ใช่ก็คือพูดง่ายๆว่าเขามาก็โอ้โหมีห้องประกอบเครื่องห้องอะไรแล้วรถก็จอดในร่มเป็นเป็นที่เป็นทางหมด
ก็ยังไงในในนามของผมก็คนจัดแข่งรถในเมืองไทยก็ต้องให้กำลังใจเอเทอร์โบที่เอจะไปอินโดนีเซียไปทำชื่อเสียงให้ประเทศ
ใช่
นะฮะว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ช่วยส่งกำลังใจให้เอนะในฐานะตัวแทนคนไทยคนหนึ่ง นะฮะไม่รู้อาจจะมีหลายคนที่จะไปต่างประเทศแต่เขาก็คือคนหนึ่งที่ไปและไปทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยยังไงให้กำลังใจเอเทอร์โบด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับ